สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ <laughs> เราก็มาเจอกันในวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยากให้ทุกคนเห็นมุมสวนข้างหลัง มองเห็นไหมคะ วิวข้างหลังสวยไหม วันนี้ก็เลย ครูก็เลยยืนเพื่อให้ทุกคนมองเห็น นะคะ วิวสวนอยู่ข้างหลัง สวนที่เนี่ยสวยมาก ถ้าว่าสวยมาก บรรยากาศดี แล้ววันนี้นะคะ ตอนเช้าฝนตกเนาะ ตอนนี้ก็มีฝนตกปรอยๆ อากาศค่อนข้างร่มรื่นสดชื่น แล้วก็ สดใส วันนี้ก็จะมาบอก สี่ วิธีการในการปรับความคิดนะคะว่าเราจะมีวิธีการปรับความคิดอย่างไร วันนี้ครูเอามาฝากพวกเราทุกคน สี่ ข้อนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือเราต้องเห็นประโยชน์ของการที่เราต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะคะ อย่างที่สองก็คือหาความรู้ด้านต่างๆ เข้าสู่สมองตลอดเวลา อย่างที่สาม คบคนที่มีความคิดที่ดีกว่าเรา อันที่สี่สุดท้ายก็คือให้เราผลิตความคิดดีๆอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับ วันนี้ครูเอาสี่วิธีการมาบอกทุกคนในเรื่องของ สวัสดีค่ะพี่ละเวศ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็พามาชมสวนสวยๆด้านหลังเห็นไหมคะ เห็นไหม อ่า วิวดีวิวดี แต่วันนี้ไม่มีแดด ถ้ามีแดดมันจะดูสวยกว่านี้ วันนี้ไม่มีแดดค่ะ อากาศครึ้มนะคะ สี่วิธีการอันนี้ถ้าถามคุณนะมันเป็นวิธีการง่ายๆ แล้วก็ใกล้ตัวเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก ในการที่เราจะปรับเปลี่ยนความคิด เพื่อให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในด้านที่ดีขึ้น มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งข้อแรกเลยก็คือ เราต้องเห็นประโยชน์ก่อนว่าในการที่เราจะปรับหรือการเปลี่ยนความคิดของเราเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ อย่างแรกก็คือความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ หรือความคิดที่มันล้าสมัย เราก็เห็นแล้วว่าชีวิตของเรามันยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่มันเจ๋งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราลอง ปรับความคิดใหม่ เอาความคิดดีๆ ความคิดเจ๋งๆเข้ามา ชีวิตของเรามันก็น่าจะดีขึ้น และที่สำคัญประโยชน์ของการที่เรามีความคิดใหม่ๆนะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ มันยังสร้างโอกาสดีๆให้กับเราใช่ไหมคะ สร้างโอกาสดีๆได้เป็นอย่างดี แล้วที่สำคัญเวลาเรามีแง่มุมใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ ที่สำคัญมันช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี และเมื่อไหร่ที่เราสามารถแก้ปัญหาจากมุมมองที่เราเปลี่ยน เพราะเราเห็นแล้วว่าประโยชน์ของการเปลี่ยนมันช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของเราได้ดีขึ้น แล้วมันยังสร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างโอกาสดีๆในชีวิต ของเราได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างแรกเราควรจะตระหนักเลยว่า การที่เราเปลี่ยนความคิดนี้มันมีประโยชน์กับชีวิตของเราอย่างยิ่ง เพราะหลายคนใช้คำว่าที่ไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเอง เพราะเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ในการที่เราจะต้องเปลี่ยนความคิด หรือไม่เห็นประโยชน์ในการที่เราจะปรับทัศนคติใหม่ เปลี่ยนแนวความคิดใหม่ของเรา ไม่มีประโยชน์ที่เราจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ พอคำนี้เราเห็นแล้วว่า พอเราเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะเปลี่ยน คนเราส่วนใหญ่ก็เลยไม่คิดที่จะเปลี่ยนความคิด ปรับแนวความคิดของตัวเองใหม่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นว่าการปรับเปลี่ยนความคิดของเรา เปลี่ยนมุมมองของเรา มันมีประโยชน์กับชีวิต มันมีประโยชน์ ในทักษะการดำเนินชีวิต มันมีประโยชน์ นะคะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และมันยังมีประโยชน์ในการสร้างโอกาสดีๆ ใหม่ๆ ให้เข้ามาในชีวิตของเรา ตราบใดที่เราเห็นประโยชน์ เกิดขึ้น เราจะอยากเปลี่ยนแนวความคิดของตัวเองใช้คำว่า ค่อนข้างจะอัตโนมัติหรือโดยทันทีนั่นเอง เพราะเราเห็นแล้วว่าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนประโยชน์มันเกิดทันทีนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าดีมาก ต่อไปนะคะ เป็นข้อสองก็คือ หาความรู้ด้านต่างๆ ตลอดเวลาเข้าสู่สมองของเราเป็นการเติมองค์ความรู้ต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าความรู้ ความรู้เหล่านี้มันเป็นวัตถุดิบ นะคะ มันเป็นวัตถุดิบสำหรับการคิด ในการคิดแก้ไขปัญหาหรือเป็นวัตถุดิบในการ คิดนอกกรอบให้มันเป็นองค์ประกอบให้เราสามารถเห็นว่าเอ๊ะการคิดเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดมุมอื่นที่มันแตกต่างหรือไม่เคยคิดอะไรที่คนอื่น คนอื่นเขามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเราปรับทัศนคติในการมองเรื่องธรรมดาให้มันเป็นมุมต่างขึ้นเราก็จะเห็นสิ่งที่แตกต่างมากขึ้นนั่นเองนะคะมันก็เหมือน จิ๊กซอว์ตัวเล็กๆที่ความรู้ด้านต่างๆถ้าเรา เสริมเพิ่มให้กับคลังสมองของเราตลอดเวลามันจะเหมือนจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆค่ะมันอาจจะไม่ได้เรียงทันทีในภาพโฟลชีวิตของเรามันอาจจะแปะที่มุมบน มุมกลางมุมล่างแต่ถ้าเราค่อยๆแปะทีละจุดทีละจุดไปเรื่อยๆนะคะองค์ความรู้ของเราเนี่ยมันจะเหมือนจิ๊กซอว์แปะไปเรื่อยๆ พอวันหนึ่งองค์ความรู้เราเยอะแล้วเราจะเห็นภาพทั้งหมด ของชีวิตของเราจากการที่เรามีองค์ความรู้ด้านต่างๆแปะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่า มันก็จะทำให้เห็นว่าพอเรามีองค์ความรู้ด้านอื่นๆมากขึ้นแนวความคิดของเรามันจะเปิดกว้างมากขึ้นเราจะมีความคิดที่มันใช้คำว่า มีมุมมองที่ต่างออกไป มีความคิดที่นอกจากกรอบเดิมๆที่เราเคยมองที่เราเคยคิดที่เราเคยเห็นออกไปอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเปลี่ยนความคิดของตัวเรานะคะต่อไปอันที่สามนะคะอันเนี้ยครูว่าดีมากเลยข้อสามก็คือคบคนที่คิดได้ดีกว่าเราต้องบอกเลยว่าเราอย่าเป็นคนที่อิจฉาคนอื่นที่มีความคิดดีกว่าเราหรือมีไอเดียที่เขาใช้คำว่าไอเดียเจ๋งๆกว่าเรานะคะอันนี้บอกเลยว่าเราห้ามอิจฉาเราควรจะคบเขาเป็นเพื่อนหรือ มีการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ซึ่งกันและกัน มีการคบค้าสมาคมนะคะ หรือเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ใกล้กับเขา อ่า เพื่อเป็นการทำไมเนี่ยเหรอคะ เพื่อเป็นการที่ให้เราได้มีโอกาสซึมซับ เอา ทัศนคติ เอาหลักคิดของเขานะคะ มาปรับใช้ในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ วิธีการคิดที่ดีๆ หรือความคิดที่มันเจ๋งกว่าเราอ่ะ ซึ่งบางอย่างพอเราได้คุยแล้ว เราคิดว่าเออแม้แต่ตัวเราเรายังคิดไม่ได้ พอเราได้ไปพูดคุยกับคนที่มีความคิดดีกว่าเรา เราก็จะได้ไอเดียจากแนวความคิดของเขา ได้ใช้คำว่า ได้รับความ บรรเจิดอะ บรรเจิดในความคิด ได้รับ ความบรรเจิดในไอเดียที่เขาเล่าให้เราฟัง หรือสิ่งที่เขาคิดอยู่เล่าให้เราฟัง แล้วมันจะทำให้เราเกิดไอเดียต่อยอด ต่อยอดได้จากที่เราคิดคนเดียว เออออยู่คนเดียวบางอย่าง มันอาจจะไม่เจ๋งแต่คิดแล้วคิดอีกอ่ะ มันคิดได้เท่านี้ มันคิดมากกว่านี้แล้วมันมองไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ แต่พอเรามีโอกาสได้ไปคุยกับคนที่มีความคิดที่เขา ตรรกะเขาเยอะกว่าเราอ่ะ เราจะได้ใช่ว่าได้หลักคิด แบบที่เขาคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเขาคิดนอกกรอบ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงมีความคิดในมุมนี้ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงมีความคิดในเรื่องนี้ไปแบบนี้ หรือทำไมเรื่องนี้เราคิดไม่ได้แบบเดียวกับเขา หรือคิดไม่ได้มุมเดียวกับเขา ทำไมเราเห็นแต่มุมนั้น แต่เขา กลับเห็นมุมที่สอง มุมที่สาม ซึ่งเราเคยมองอ่ะ แต่มองไม่เห็นนะคะ พอมองไม่เห็น พอเราได้ไปคุยเนี่ยแหละค่ะ มันจะช่วยใช้คำว่าช่วยต่อยอดความคิดเดิมของเราให้มันไปได้ไกลมากขึ้น ช่วยต่อยอด ความคิด ที่เราเคยคิดได้แค่เนี้ย ให้มันสามารถไปได้มากขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา ยินดีต้อนรับนะคะ โทรศัพท์พี่เป็นอะไรไม่รู้ แชร์ไปในกลุ่มไม่ได้ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี้คือให้เราผลิตความคิดใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ออกมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ มันดีตรงไหน เพราะเวลาที่เราใช้คำว่าใช้ความคิดอยู่บ่อยๆ เซลล์สมองของเรามันจะฝ่อช้าลงนะคะ ตราบใดที่เราใช้คำว่าไม่ค่อยได้ใช้แนวความคิดในด้านดีๆ หรือต่อยอดเรื่องใหม่ๆ คิดเรื่องใหม่ๆนะคะ เซลล์สมองของเรามันจะค่อยๆเริ่มฝ่อ หรือเอ่อร่างกายของเราส่วนใดก็ตามแต่ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานตามปกติของมันนะคะ มันจะถดถอยสมรรถภาพของมันหรือ ใช้ว่ามีความเสื่อมเร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะผลิตความคิดใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง อยู่เป็นประจำอยู่ทุกๆวันอันเนี้ยมันจะทำให้เวลาเราคิดอะไรเราจะคิดออกได้ง่ายขึ้น คิดออกได้เร็วขึ้น แล้วเวลาคิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่ามันสามารถต่อยอด ต่อยอดความคิดของเมื่อวานได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ถ้า แต่ใช้คำว่าอะไรนะ แต่ถ้าเรา ไม่ค่อย คิดเรื่องใหม่ๆคิดแต่ในหนึ่งวันเราส่วนใหญ่จะมีเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคะอารมณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิต เรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตซึ่งทำให้ ใช่ว่า อารมณ์แปรปรวนอารมณ์เราแปรปรวนนะคะ เราใจไม่ค่อยนิ่งเพราะฉะนั้น เวลาสิ่งเหล่านี้มันมากระทบสิ่งที่ทำให้เกิดก็คือความคิดของเรามันจะค่อนข้างไปใน คิดด้านไม่ดีจะเป็นไปตามอารมณ์เช่นอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียความคิดของเรามันก็จะเป็นความคิดที่ไปในแง่ลบนะคะหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆเหล่านี้มันจะไม่ค่อยออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ฝึก ความคิดใหม่ๆอยู่ความคิดดีๆต่อเนื่องอยู่เป็นประจำบางครั้งอารมณ์เหล่านี้มากระทบเราก็จะไม่ค่อยไปกับอารมณ์นะคะเราหงุดหงิดอยู่ แต่ว่ามันจะแป๊บเดียวแล้วเราก็จะพยายามคิดเรื่องอื่นที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ คิดเรื่องอื่นที่มันดีกว่านี้เพราะทุกวันเราพยายามที่จะฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดดีนะคะหรือว่าพยายามผลิตความคิดดีๆใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเวลาสิ่งใดก็ตามแต่มากระทบเราเราจะรู้สึกว่าเออไอความคิดที่เราพยายามฝึกตัวเองในเรื่องด้านดีๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราสามารถ control อารมณ์หรือ control สิ่งที่มากระทบกับตัวเราอะได้ง่ายขึ้นจากเมื่อก่อนเราอาจจะโกรธง่าย อารมณ์เหวี่ยงวีน พอเราฝึกเรื่องความคิดใหม่ๆตลอดเวลาเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะบางอย่างมันก็ไม่ใช่สาระบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องของเราเนาะไม่ใช่เรื่องของเราบางทีเราไปอารมณ์เสียกับมัน มันก็ไม่มีประโยชน์กับเราเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสู้เอาเวลาไปคิด สร้างสรรค์สิ่งอื่นเอาความคิดของเราไปผลิตไอเดียเจ๋งๆทำอย่างอื่นดีกว่ามีประโยชน์กว่าเพราะเรื่องราวดีๆมันมีให้เราทำอีกตั้งเยอะนะคะอีกตั้งเยอะอันเนี้ยถือว่าเหล่านี้มันผลที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดจากการที่เราเปลี่ยนความคิดของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะขั้นตอนง่ายๆที่ครูเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนในการที่เราอยากเป็นคนที่เปลี่ยนความคิดหรือ ตอนแรกเราคิดว่าเราไม่อยากเปลี่ยนความคิดหรอก แต่พอฟังไปฟังมารู้สึกว่าเออการเปลี่ยนความคิดมันก็ดีมีประโยชน์แล้วที่สำคัญคนที่ได้คนแรกก็คือตัวเราเพราะฉะนั้น ลองเอาสี่วิธีที่ครูแนะนำวันนี้นะคะไปลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ประยุกต์ใช้กับตัวคุณเองหลายๆคน หลายๆคนที่ยังไม่เห็นประโยชน์ของการที่เราเปลี่ยนความคิดแล้วจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปได้อย่างไรวันนี้ครูก็เอาข้อมูลมาแบ่งปันทุกคนให้ทุกคนเห็นว่า วิธีการเปลี่ยนความคิดของเราเนี่ยมันมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจริงๆแล้วที่สำคัญการเปลี่ยนมันไม่ได้ยุ่งยาก อย่างที่หลายคนคิดการเปลี่ยนเราแค่เห็นประโยชน์ก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความคิด ประโยชน์ที่มันเกิดมันเกิดกับเราและที่มันเกิดก็คือมันเกิดในด้านดีไม่ใช่เกิดในด้านไม่ดีแล้วยิ่งเราเอาตัวเราไปอยู่ในองค์ความรู้ด้านต่างๆไปอยู่ในกลุ่มบุคคลที่เขามีความคิดดีๆความคิดเจ๋งๆทัศนคติที่ดีเห็นได้เลยว่าแนวโน้มชีวิตของเราแค่เปลี่ยนกับสิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆนะคะชีวิตเราก็เริ่มที่จะ ใช้คำว่าก้าวจากองศาเดิมที่เราเคยอยู่จุดเดิมเริ่มขยับไปทีละนิดทีละนิดจากที่เราทำเรื่องง่ายๆในชีวิตเหล่านี้ล่ะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะการผลิตความคิดดีๆมันเป็นการใช้คำว่าต่อยอดไม่ใช่แค่ต่อยอดความคิดนะคะมันเป็นการต่อยอดกำไรชีวิตของเราด้วยเพราะเมื่อไหร่ที่เราผลิตแต่ความคิดดีๆความคิดใหม่ๆคลื่นสมองของเรามันก็จะปล่อยคลื่นพลังงานดีๆคลื่นพลังงานใหม่ๆตลอดเวลาแล้วมันก็จะไปดึงดูด ใช้คำว่าดึงดูดพลังงานที่ใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เราผลิตออกไปนั่นแหละค่ะยิ่งเป็นความคิดดีๆความคิดเจ๋งๆทัศนคติที่ดีนะคะมันก็จะไปดึงดูดหาคลื่นพลังงานเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเราอาจจะมาในรูปของเรื่องราวอาจจะมาในรูปของการงานอาจจะมาในรูปของผู้คนอาจจะมาในรูปของเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อ connection เออ connection กลุ่มเพื่อนที่มีทัศนคติเดียวกันนะคะหรือคนที่ชอบเรื่องราวเดียวกันนะ ครูว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ยาก ที่เราจะเปลี่ยนความคิดตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะอาเลียว อ่านคอมเมนต์หน่อยถึงจะเจอเรื่องที่ทำให้ เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราคิดเรื่องดีมันก็ดีเสมออ่าใช่ค่ะใช่ความคิด มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นพลังงานภายใน เปลี่ยนความคิดคิดใหม่ทำใหม่ดีสำหรับเราจริงๆค่ะใช่ใช่ ความคิดเป็นเรื่องที่ดีถ้าถามครูนะแค่เปลี่ยนที่ความคิดชีวิตของเราเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะคะหลายคน ที่เคยเป็นคนที่มีความทุกข์หน้าตาเศร้าหม่นหมองเพราะมีความคิดอิจฉาริษยาคนอื่นอันนี้จะเห็นได้จากหน้าตาค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความสุขนะคะเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วตัวเองจะทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ คิด อิจฉาริษยาคนอื่นสู้เอามาชื่นชมเขาแล้วก็เอาตัวเราไปใกล้แล้วก็ซึมซับสิ่งดีๆของเขาครูว่ามันง่ายกว่าแล้วที่สำคัญเมื่อไหร่ที่เราซึมซับสิ่งดีๆอ่ะความที่เป็น จิตด้านลบนะคะของเรามันจะค่อยๆลดน้อยลงเบาบางลงหน้าตาคุณก็จะกลับมาดีขึ้นสดชื่นขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรา มีความคิดไม่ดีอ่ะ มันเหมือนเราเอาพลังงานไม่ดีเข้ามาในตัวเองก็จะทำให้หน้าตาของเราหม่นหมองนะหม่นหมองใช้คำว่าหม่นหมองจิตหม่นหมองไม่พอหน้าตาหม่นหมองด้วย นะคะ อันนี้ไม่ต้องทำศัลยกรรมใดๆเลย สามารถหน้าตาสดชื่น สดใสสุขภาพดีได้ด้วยการทำจิตของเราให้ผ่องแผ้ว ทำจิตของเราให้สดใส แล้วที่สำคัญทุกๆครั้งที่เรามีความคิดในเรื่องดีๆ จิตของเราก็จะเริ่มดีด้วย เมื่อจิตของเราเริ่มดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบุญบารมีเกิดขึ้นจากจิตใจดีจิตใจเบานะคะ วันนี้ครูเต่าก็มาแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆกับทุกคนไว้เพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนอง ขอให้ทุกคนมีทองไหลมา ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้า เวลาเที่ยงตรงนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ